ก็มีเครื่องบินหลายรุ่นเลยนะตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องบินแบบที่10อันนี้เป็นเครื่องบินฝึกแบบที่ 17 นะฮะชื่อจันทรานะครับ เครื่องบิน กรมช่างอากาศแบบที่ 1 นะครับ แล้วก็เครื่องบินกองทัพอากาศแบบที่ 2 นะฮะ ตรงนี้เขาไม่ให้เข้านะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไป ด้านในก่อนนะครับ โอ้โห มี นักเรียนมาทัศนศึกษาด้วยนะทุกคน อันนี้เป็นเครื่องบินลำเลียงแบบที่ 4 นะครับ ขึ้นได้นะฮะเขามีบันไดให้ขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องขับนะฮะ ห้องขับก็จะอยู่สูงนะฮะ เหมือนเครื่องบิน Boeing 777 เลยนะทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ที่ ลำเลียงนะฮะ อันนี้ก็เป็นทางลงนะฮะ ทางลงเวลาโดดร่มอะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็เป็นวิวัฒนาการของกองทัพอากาศไทยและโลกนะฮะ เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2446 นะฮะ นี่นะฮะคณะนักเรียนนะฮะ